มีสติรู้เท่าทันความคิด เห็นวิกฤตคิดแก้ไขปัญหา หมั่นตรวจสอบพินิจพิจารณา ใช้ปัญญาพิชิตทุกๆการกระทำ ราเชน อุยสา ผู้นำเสื้อสามารถบริษัท คิงส์เฮิร์บ เวิลด์ 1999 จำกัด CEO ต้นแบบระบบ 6544 System และวันนี้ผมก็มี 3 เทคนิคสร้างทางรอดในยุคเศรษฐกิจแบบนี้มาฝากนักธุรกิจเครือข่ายทุกท่านครับ เทคนิคข้อที่ 1 รู้สึกตัว ถ้าเปรียบง่ายๆ ก็คือการมีสติอยู่กับเนื้อกับตัว รู้ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เรากำลังคิด พูด และกำลังจะทำอะไรลงไป ที่สำคัญ เรารู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในขณะนั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทำอาชีพอะไร หรือคุณจะเจอปัญหาที่หนักหนาเพียงใดก็ตาม ขอให้คุณจงมีสติตั้งมั่น อย่าหวั่นไหวกับสถานการณ์ภายนอก ให้ใช้สติหาทางรอดให้เจอ แม้โอกาสจะมีเพียงเล็กน้อย แต่คุณก็อย่าได้ละความพยายาม เทคนิคข้อที่ 2 เห็นให้ชัด เราต้องมองให้เห็นก่อนว่าอาชีพที่เราทำอยู่ในปัจจุบัน ธุรกิจเครือข่ายที่เรากำลังสร้าง เกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างในองค์กร สาเหตุของปัญหาเหล่านั้นเกิดจากอะไร เราต้องค้นหาต้นตอสาเหตุของปัญหาให้เจอ เมื่อเห็นต้นตอสาเหตุของปัญหาแล้ว เราค่อยร่วมมือกันตรวจสอบพิจารณา เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันกับทีมงานอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้อง เทคนิคข้อที่ 3 ปฏิบัติให้ถูก ในยุควิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็นผู้นำในยุคบริหารเหตุการณ์และสถานการณ์ เหตุการณ์ในปัจจุบันที่ไม่ปกติ ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้ทักษะที่ไม่ปกติ ใช้ใจที่หนักแน่น ใช้ผู้นำพิเศษขั้นสูงที่มีวิสัยทัศน์ความคิดที่ชัดเจน มาบริหารความไม่ปกติที่เกิดขึ้น ในยุคนี้เราจะต้องยอมรับแล้วก็ปรับตัว เรียนรู้ พัฒนา เปลี่ยนแปลง สรุปก็คือ รู้ เข้าใจ ไปต่อ เพราะความสำเร็จเกิดจากนิสัยและวินัยเล็กๆ ทำทุกวันอย่างต่อเนื่อง อดทนและใจเย็น สร้างทีมงานให้เก่ง สร้างทีมงานให้มีรายได้ เราก็จะสามารถนำพาทีมงานในองค์กรอยู่รอดได้ในทุกๆสถานการณ์ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับนักธุรกิจเครือข่ายทุกท่าน ผ่านวิกฤตเศรษฐกิจนี้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ